ปัญหาเรื่องสิวอุดตันนะคะ เป็นอะไรที่กวนใจแวร์มากๆเลยค่ะ แวร์เห็นคนรีวิวเจลใสล้างหน้าตัวนี้เยอะมากๆเลยซื้อมาลองบ้างค่ะ DEOdore' นะคะ บอกเลยว่าหลังจากที่แวร์ได้ใช้เองแล้วนะคะ มันเลิศจริงๆเลยค่ะ นอกจากปัญหาสิวอุดตันแล้วนะคะ สิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวผดก็เอาอยู่เช่นกันค่ะ แถมน้องเขาก็ยังคุมความมันอีกด้วยนะคะ เนื้อเจลของเขานะคะเป็นเจลใสๆค่ะ มีความอ่อนโยนนะคะ น้องเขาปราศจากสาร เอส แอล เอส เอส แอล อี เอส สีน้ำหอม และก็พาราเบนค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางนะคะ แวร์แนะนำให้ใช้เลยค่ะ ใช้ดีมากๆ และไม่ทำให้ผิวของเราระคายเคืองอีกด้วยนะคะ เพราะน้องเขาผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังมาแล้วค่ะ เวลาที่เราล้างหน้านะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ถึงฟองจะไม่เยอะนะคะ แต่ล้างหน้าสะอาดแถมไม่บาดผิวของเราอีกด้วยค่ะ เจลใสล้างหน้าตัวนี้นะคะ ได้รวบรวมเอาสารสกัดถึง แปด ชนิดนะคะ ที่จะเข้ามาดูแลรักษาผิวที่มีสิวสะสมค่ะ ลดการอุดตันของสิ่งสกปรกนะคะ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวซ้ำอีกด้วย แถมน้องเขานะคะ ยังช่วยปรับสมดุลให้กับผิวของเราค่ะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่มีความหมองคล้ำให้มีความกระจ่างใสขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากหน้าใสไร้ปัญหาเรื่องสิวมากวนใจนะคะ แวร์แนะนำขวดนี้เลยค่ะ เจลใสล้างหน้า DEOdore' นะคะ อีกหนึ่งเคล็ดลับหน้าใสของแวร์ค่ะ